นี่ก็จะเป็นต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นที่เห็นเขาบอกว่าเมืองนอก แพงมาก แต่ของเราขึ้นเองเต็มบ้านเนี่ย เนี่ยต้นเฟิร์นสวยๆต้นเฟิร์น นี่ต้นเฟิร์น สวยๆ มะนาวลูกโต ดอกต้นนี้ยิ่งดอกเยอะเลยติดดอกเยอะ นี่มะนาวลูกโตติดดอกเยอะอยู่ เนี่ย มันจะไม่มีเม็ดนะลูกก็จะโต นี่เห็นปะอันนี้ยังลูกเล็กอยู่ยังไม่โตเท่าไหร่ อันนี้ลูกอันนี้จะเป็นดอก ยังไม่ทันเป็นลูก